ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่สามเดือนกันยายนครับเรามากันทางฝั่งอดีตกุนซือของทีมใหญ่ในไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านเรเน่ เดอซาเยียร์ครับอดีตกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดออกมายืนยันเลยครับว่าทางด้านบุรีรัมย์ บีจี และแบงค็อกยูไนเต็ดครับลุ้นแชมป์ไทยลีกได้อย่างดุดันและอยากเห็นเมืองทองครับกลับมาเปรี้ยงอีกครั้งในไทยลีกครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเรเน่ เดอซาเยียร์ครับอดีตกุนซือของทางด้านเมืองทองราชบุรีเชียงใหม่ครับที่ปัจจุบันนั่งเป็นโค้ชของทางด้านหัวหินซิตี้ในไทยลีกสามครับได้ออกมาให้ทัศนะถึงทีมที่น่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ว่าน่าจะมีแค่สามทีมที่ต้องขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานเลยครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับทางด้านเรเน่ครับกุนซือชาวเบลเยียมครับก็ได้ออกมากล่าวยอมรับกับทางด้านเว็บไซต์สยามสปอร์ตเลยครับว่าจากที่ผมได้มีโอกาสเห็นฟอร์มจากการดูถ่ายทอดสดบอกเลยครับว่าทีมที่มีโอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกคงมีแค่สามทีมที่มีความเป็นไปได้สูงนั่นก็คือทางด้านบุรีรัมย์แชมป์เก่าที่โดดเด่นทรูแบงค็อกครับเองก็มีมาตรฐานดีเปิดหัวได้สวยในฤดูกาลนี้และยังไม่เสียประตูทีมเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีที่อยู่กันมานานครับและอีกทีมแม้จะยังไม่เห็นฟอร์มก็คือ บีจี ปทุมอดีตแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ทำผลงานในเอเชียได้ดีแต่ด้วยมาตรฐานของทางด้านกระต่ายแก้วครับที่เต็มไปด้วยสตาร์ดังล้นทีมนั้นครับผมมองว่าเป็นอีกทีมที่ได้ลุ้นอย่างแน่นอนเลยครับและซึ่งนอกจากนี้ครับทางด้านเรเน่ครับยังพูดถึงอดีตทีมที่เคยเป็นกุนซืออย่างทางด้านเมืองทองและออกมากล่าวนะครับว่าจากฟอร์มที่เมืองทองบุกไปแพ้ราชบุรีและการที่ผ่านมาสามนัดยังไม่ชนะใครคงอยากที่จะยากครับที่จะเห็นเมืองทองประสบความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้แต่ผมครับก็ยังแอบเอาใจช่วยอดีตทีมเก่าอยู่เลยครับอยากเห็นกลับมายิ่งใหญ่เหมือนอดีตอีกครั้งเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำครับออกมาหวังว่าทางด้านแข้งการท่าเรือ เอฟซีจะลบอาถรรพ์ครับในการบุกไปเอาชนะโปลิศเทโร เอฟซีครั้งแรกเลยครับอย่างไรก็ตามครับสัปดาห์หน้าคุณพลสิงห์เจ้าท่าครับเพิ่งปลดล็อกเปิดบ้านชนะทางด้านพีทีประจวบห้าประตูต่อสองก่อนที่จะมีคิวบุกเยือนมังกรโล่เงินพร้อมกับความท้าทายสำคัญหลังจากที่ผ่านมาครับทีมไม่เคยบุกชนะคู่แข่งรายนี้ได้เลยนับตั้งแต่ที่มาดามแป้งนวลพรำล่ำซำเข้ามาเป็นประธานสโมสรเมื่อปี สองพันสิบห้า เลยครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านมาดามแป้งครับประธานสโมสรของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีก็ได้ออกมากล่าวเลยครับว่าหลังจากที่เราเก็บสามคะแนนแรกได้แป้งรู้สึกเลยครับว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมากทุกคนดูมั่นใจ และผ่อนคลายมากขึ้นจากความกดดันก่อนหน้านี้ครับแต่แป้งเองครับก็พยายามที่จะกำชับกับน้องๆให้ทำงานหนักรักษามาตรฐานและพยายามต่อยอดผลงานจากชัยชนะในวันนั้นให้ได้ทุกครั้งครับที่มาเยือนโปลิศเทโร เอฟซีครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับเราไม่ว่าคู่แข่งจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็เป็นเกมที่ยากเสมอและยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับโปลิศเทโร เอฟซีต้องการปลดล็อกให้ได้อีกด้วยก็ยิ่งเป็นเกมที่ยากมากขึ้นซึ่งแป้งครับก็บอกกับน้องๆเลยครับว่าเราต้องเล่นให้ละเอียดทุกจังหวะห้ามประมาทและมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีเลยครับและทั้งนี้ครับส่วนสถิติที่ผ่านมาครับแป้งรู้ดีเลยครับแต่ก็เป็นเรื่องของอดีตก็หวังว่าน้องๆทุกคนครับจะใช้เรื่องนี้เป็นแรงจูงใจและแรงผลักดันสำคัญในการเล่นกับโปลิศเทโร เอฟซีในวันอาทิตย์นี้แป้งก็หวังว่าครับเราจะประเดิมลงเล่นในฐานะทีมเยือนด้วยผลงานที่ดีเหนือสิ่งอื่นใดครับแป้งอยากเชิญชวนแฟนบอลการท่าเรือครับตามไปเชียร์เราด้วยเพราะแป้งครับพูดอยู่เสมอว่ากำลังใจจากทุกคนสำคัญกับเราจริงๆเลยครับและสำหรับต่อไปครับโปรแกรมของการท่าเรือ เอฟซีครับเตรียมบุกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซีในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่สามของฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ขอไปครับในวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนเวลา หนึ่งทุ่มตรงครับที่สนามกีฬาบุญญจินดาเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดกุนซือของทีมครับอย่างทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ออกมาชี้สิ่งที่ทางด้านสวรรค์แคทครับต้องทำหากจะหวังล้มทัพแข้งเทพในนัดหน้าเลยครับโดยในขณะที่ผลงานของทัพสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ครับเก็บไปแล้วสี่คะแนนจากการลงสนามสามนัดในศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่เกมในสัปดาห์ที่สี่ครับทีมจะต้องออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดที่ชนะมาแล้วสามนัดซึ่งความพร้อมก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกับทางด้านแบงค็อกครับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์หัวหน้าผู้สอนของทัพสวรรค์แคทก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเช่นกันแหละครับโดยทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับได้ออกมากล่าวก่อนเกมเลยครับว่ามันสำคัญมากและผมพอใจกับการเก็บสี่คะแนนจากสามเกมแรกเพราะสวรรค์แคทครับต้องเจอกับทีมแกร่งหลายทีมผมคิดว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับการในการเจอกับทีมระดับท็อปในช่วงหลังจากนี้และเรามาเราดูกันเลยครับและที่ผ่านมาครับเราได้วิเคราะห์การเล่นของทีมในช่วงสามเกมที่ผ่านมาผมคิดเลยครับว่าสิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสการเข้าทำเพราะเราสร้างโอกาสได้ดีมากและนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำตลอดในการฝึกซ้อมเพื่อทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับรวมถึงการสร้างเกมเพื่อเข้ามาเสริมสร้างการสร้างโอกาสเลยครับและอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดครับตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงของทลีกพวกเขาเป็นทีมที่ดีเราได้ดูการเล่นของพวกเขาแล้วครับเรารู้ว่าเป็นเกมนี้เป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนเราจะพยายามครับเต็มทีมเหมือนที่เราทำในการเจอกับบุรีรัมย์ประจวบและเมืองทองพยายามที่จะป้องกันจุดแข็งของพวกเขาและปิดจุดอ่อนและพยายามพัฒนาทีมของเราในการเล่นด้วยกันทำงานหนักและไม่มีข้อผิดพลาดหรือให้มีน้อยที่สุดในการเจอกับแบงค็อกนั่นเองนะครับและในส่วนสุดท้ายนี้ครับสำหรับแฟนบอลครับผมรู้สึกประทับใจพวกเขามากพวกเขาสนับสนุนพวกเราตะโกนเสียงเชียร์ดังเราภูมิใจเลยครับกับเกมของทางด้านแบงค็อกก็เป็นอีกหนึ่งเกมเยือนเสียงเชียร์ของพวกเขาครับจะทำให้นักเตะที่อาจจะล้ามีพลังมากขึ้น และเสียงเชียร์ของแฟนครับของแฟนบอลจะช่วยเพิ่มสปิริตให้กับทีมเราอยากขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์เหล่านั้นและหวังว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอย่างแน่นอนแหละครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับแมตช์เดย์ที่ สี่ ของทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซีเตรียมบุกไปเยือนแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สาม กันยายนณสนามทรูสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ